ออกอกออกออไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะออกครับเป็นไรปะครับเป็นไรก็บอกนะครับสงบๆหน่อยแกแกแูดว่าแกจะไม่กินแร้ผมว่าแก แกน่าจะไม่มีแรงแล้วเนี่ยช่วยช่วยแกหน่อยผมว่าพักผ่อนมากก็ได้นะครับท่านไม่ได้ไม่ไไม,มีแรงไม่มีแรงเอาให้้เขาให้เขาช่วยดีกว่าคนระับ